มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast นะครับ วันนี้พรรคก้าวไกลมีการเปิดตัว MOU นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่สื่อ เกือบทุกสื่อนะครับให้ความสนใจนะครับในวันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม เมื่อ 9 ปีที่แล้วนะครับเป็นวันที่มีการทำรัฐประหารนะครับตอนนี้ที่ผมกำลังนั่งอัด ทะยาน Daily Podcast ตอนนี้อยู่เป็นเวลา 18:20 น.นะครับถ้าย้อนกลับไปวันนี้เมื่อ 9 ปีที่แล้วเวลา 16:30 น.มีการทำรัฐประหารเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไทยไปในอีกรูปแบบหนึ่งที่แทบจะย้อนกลับไปไม่ได้อีกเลยนะครับเพราะฉะนั้น การเลือกตั้งในครั้งนี้แล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยจึงมีความสำคัญต่อการเดินหน้าของประเทศไทยอย่างยิ่งนะครับซึ่งคงไม่มาพูดคุยกันนะครับว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดผมจะมาบรีฟให้ฟังนะครับว่า 23 นโยบายที่พรรคก้าวไกลเปิดเผยออกมาในวันนี้ร่วมกับ 8 พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งภารกิจของรัฐบาลทุกพรรคเนี่ย ที่จะต้องผลักดันร่วมกันนะครับหรือว่า MOU เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับซึ่งคุณพิธาเนี่ย บอกว่าบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลของ8พรรคร่วมเนี่ยนะครับทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐานของรัฐบาลแล้วก็การทำงานร่วมกันระหว่างพรรคนะครับโดยทุกพรรคเนี่ยคุณพิธาพูดอย่างนี้นะฮะทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลทุกพรรค ที่จะผลักดันร่วมกันนั้นต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์นะครับ โดยนโยบายนะครับข้อที่1เลยฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุด โดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยมากๆที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน นโยบายที่2ครับยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตัวเองนับถือ ข้อที่3นะครับผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรมให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยโดยยึดหลักความโปร่งใสทันสมัยมีประสิทธิภาพและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน นโยบายที่4เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับแบบเป็นระบบสมัครใจทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งกำลังทหารในยามศึกสงคราม นโยบายที่5ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชนการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนรวมถึงทบทวนภารกิจของหน่วยงานและการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคง นโยบายที่6ครับผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณเพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมข้อนี้พูดง่ายๆก็คือการเลือกตั้งผู้ว่านะครับที่ พรรคก้าวไกลพยายามผลักดันมานานนะครับนโยบายที่7ครับแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐโปร่งใสเปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงาน นโยบายที่8ร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลักเพิ่มรายได้ประชาชนลดความเหลื่อมล้ำและสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม นโยบายที่9ครับ ยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากินและการดำรงชีวิตของประชาชนเช่นตัดลดหรือพักใช้ชั่วคราวซึ่งการอนุมัติอนุญาตที่ไม่จำเป็นและเป็นอุปสรรคเพื่อการปรับปรุงใหม่ให้ความช่วยเหลือสภาพคล่องทางด้านการเงินและสร้างแต้มต่อให้กับ SME พร้อมมุ่งมั่นการเติบโต GDP ของ SME สนับสนุนอุตสาหกรรมและสินค้าไทยให้มีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ ข้อนี้ผมว่า SME ได้ยินแล้วน่าจะดีใจนะฮะ นโยบายที่10ครับยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยพรรคประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหตุผลด้านศาสนาข้อนี้ก็คือสุราก้าวไกลนั่นแหละซึ่งมีประเด็นก่อนหน้านี้ว่าทางพรรคประชาชาติ จะมีประเด็นเรื่องนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูแล้วก็คือเหมือนกับว่าน่าจะตกลงใน MOU กันได้ในข้อนี้นะครับ นโยบายที่11ครับปฏิรูปที่ดินทั้งระบบด้วยการผลักดันนโยบายกฎหมายปฏิรูปที่ดินกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมแก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้และที่ดินของรัฐที่ทับซ้อนกับที่ดินของประชาชนรวมถึงทบทวนคดีที่เป็นผลจากนโยบายทวงคืนผืนป่า นโยบายที่12ครับปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคาและกำลังการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดค่าครองชีพประชาชนและสร้างความมั่นคงทางพลังงาน นโยบายที่13จัดทำงบประมาณแบบใหม่โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณ ฐานศูนย์นะครับ zero base budgeting นะครับไม่ใช่เอาของเดิมมานั่นแหละนะครับก็คือต่อไปต้องคิดใหม่ว่า พรรคไหน กระทรวงไหนหน่วยงานไหนควรจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับไม่ได้เบสจากของเดิมนโยบายที่14ครับสร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัยโดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระทางการคลังระยะยาวนโยบายที่15แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วนนโยบายที่16นำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษผ่านบัญญัติของกระทรวงสาธารณสุขโดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชาข้อ16นี่ เดี๋ยวรอฟังว่าภูมิใจไทยจะว่ายังไงนะครับนโยบายที่17ส่งเสริมเกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัยคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตส่งเสริมการตลาด ส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีและแหล่งน้ำสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรเพื่อวางแผนการผลิตและรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ นโยบายที่18แก้ไขกฎหมายประมงขจัดอุปสรรคเยียวยาฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืนนโยบายที่19ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรมและได้รับค่าแรงที่เป็นธรรมสอดคล้องกับค่าครองชีพและการเติบโตของเศรษฐกิจข้อนี้ก็คือเรื่องของการปรับค่าแรงนะฮะนโยบายที่20ยกระดับระบบสาธารณสุขเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่มีคุณภาพทั้งการป้องกันรักษาและฟื้นฟูสุขภาพ นโยบายที่ 21 ปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เรื่องนี้เรื่องปฏิรูปการศึกษานี่หลายคนพูดนะครับเราผมก็คิดว่าทุกพรรคน่าจะเห็นด้วยเรื่องนี้ประชาชนหลายคนก็เชียร์เรื่องนี้อยู่นะครับนโยบายที่ 22 สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหา ฝุ่นพิษรวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์หรือ Net Zero โดยเร็วที่สุดแล้วก็นโยบายที่ 23 สุดท้ายคือดำเนินนโยบายการต่างประเทศโดยการฟื้นฟูบทบาทของผู้นำของไทยในอาเซียนตามกรอบความร่วมมือต่างๆโดยเฉพาะกรอบพหุภาคีและรักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับประเทศมหาอำนาจนะครับ นี่คือ 23 นโยบายแต่ว่านอกจากนี้ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับซึ่งคุณพิธาออกมาแถลงเนี่ยบอกว่าทุกพรรคเห็นพ้องต้องกันว่าจะร่วมกันบริหารประเทศด้วยแนวทางการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยมี 5 ข้อสั้นๆนะฮะข้อแรกทุกพรรคจะคุ้มครองสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองของประชาชนทุกคน ข้อ 2 ทุกพรรคจะทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริตหากมีบุคคลของพรรคใดมีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันทุกพรรคจะยุติการดำรงตำแหน่งของบุคคลนั้นๆทันทีข้อ 2 นี่ ถ้าทำได้จริงนี่โอ้โหถือว่าเป็นการปฏิรูปการเมืองอย่างที่คุยกันมา 8-9 ปีตั้งแต่มีการรัฐประหารเลยก็ว่าได้นะครับข้อ 3 ทุกพรรคจะทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกันจริงใจต่อกันสนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกันโดยยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งมากกว่าผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่งนี่ผมว่าน่าสนใจข้อนี้ก็คือจากเดิมระบบโควต้ารัฐมนตรีกี่เก้าอี้แบ่งกันไปนะครับงบประมาณของใครไปเท่าไหร่ยังไง ถ้าเป็นข้อ 3 แปลว่าไม่มีแล้วระบบโควต้านะฮะต้องสนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกันเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็ข้อ 4 ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายเพิ่มเติมอื่นๆแต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมฉบับนี้โดยอาศัยอำนาจฝ่ายบริหารของรัฐมนตรีที่เป็นตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง แล้วก็ข้อ 5 สุดท้ายทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติมแต่ไม่ขัดแย้งนะครับจากข้อบันทึกนี้โดยอาศัยอำนาจนิติบัญญัติของผู้แทนราษฎรที่สังกัดแต่ละ พรรคการเมืองข้อ 4 ข้อ 5 ต่างกันตรงที่ว่าข้อ 4 บอกว่าอำนาจฝ่ายบริหารนะครับส่วนข้อ 5 บอกว่าอำนาจฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ก็ นี่คือ 23 นโยบายนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าใน 23 นโยบายนี้จะมีนโยบายข้อไหนหรือเปล่าที่เป็นประเด็นแล้วก็มีคอนเทนต์ที่เราจะต้องติดตามว่ามีพรรคไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือฝ่ายตรงข้ามฝ่ายที่เป็นคู่ต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยจะมีประเด็นอะไรออกมาหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์